คิดตาม Podcast คิดทีละนิดเพราะชีวิตน่าค้นหา
สวัสดีครับทุกๆคนครับผมซีเนียร์กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการคิดตาม Podcast ซึ่ง part นี้เราจะมาพูดถึงวิธีสอยความเครียดของเรา สาเหตุของความเครียดก็คือความเครียดเกิดขึ้นได้จาก2ปัจจัยใหญ่ๆนั่นก็คือ 1. ปัจจัยภายนอกเช่นเรื่องงานการหย่าร้างความขัดแย้งในความสัมพันธ์การย้ายบ้านเป็นต้น 2. ปัจจัยภายใน โดยที่บางคนอาจมีนิสัยคิดมากชอบวิตกกังวลในเรื่องเล็กน้อยหรือสารเคมีในสมองไม่สมดุลทำให้เกิดอารมณ์เครียดและเศร้าง่ายครับ ปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดความเครียดเกิดได้ทั้งจากกรรมพันธุ์ที่ทำให้ระบบประสาทเกิดความเครียดง่ายหรือพ่อแม่มีนิสัยเครียดกังวลง่ายลูกก็เรียนรู้จากนิสัยพ่อแม่รวมถึงคนที่อยู่ในสภาพแวดล้อมที่เครียดเช่นทำงานที่กดดันมีปัญหาในครอบครัว อายุที่เสี่ยงต่อการเกิดความเครียดได้ง่ายคือช่วงที่เป็นรอยต่อจากเด็กไปสู่วัยรุ่นเพราะมีการเปลี่ยนแปลงทางฮอร์โมนมีการปรับตัวในสังคมอีกช่วงหนึ่งก็คือช่วงวัยใกล้หมดประจำเดือนของผู้หญิงและรวมถึงผู้ชายวัยทองที่มีการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนเช่นกัน ถึงแม้ว่าอาการจะน้อยกว่าผู้หญิงแต่ก็ทำให้มีอารมณ์หงุดหงิดวิตกกังวลและโกรธง่ายเช่นกันครับ ประเภทของความเครียด ความเครียดสามารถแบ่งออกได้เป็น3ประเภทหลักดังนี้ 1. Acute stress คือความเครียดที่เกิดขึ้นทันทีจากความกดดันในสถานการณ์ที่เฉพาะเจาะจงเช่นเส้นตายในการทำงานการเผชิญหน้ากับความท้าทาย หรือเหตุการณ์ที่ทำให้สะเทือนใจ เมื่อความเครียดหายไปร่างกายก็จะกลับมาปกติเหมือนเดิมครับ 2. Episodic acute stress เกิดจากการประสบกับความเครียดที่เกิดขึ้นทันทีหลายครั้งติดต่อกันเช่นเริ่มจากมีปัญหาสุขภาพหลังจากนั้นก็ตกงานตามมาด้วยการหย่าร้างเป็นต้น หรือบางคนชอบเครียดและวิตกกังวลจนรีบเร่งและใจร้อนในทุกเรื่องทำให้เกิดความเครียดบ่อยครับ 3. Chronic stress คือความวิตกกังวลและความกดดันที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องจนเหมือนไม่มีวันสิ้นสุดจนสะสมเป็นความเครียดเรื้อรังความเครียดเช่นนี้มีผลต่อสุขภาพกายและสุขภาพจิตครับ นอกจากความรู้สึกที่บ่งบอกว่าเครียดแล้วเมื่อเรารู้สึกเครียดมากยังทำให้เกิดอาการอื่นๆได้เช่น 1. ปวดหัวปวดตามร่างกาย 2. ลำไส้ทำงานปั่นป่วนมีปัญหาการย่อยอาหารท้องเสีย 3. ใจสั่นง่ายเหงื่อออก 4. อ่อนล้าไม่อยากทำอะไร 5. ความดันโลหิตสูง 6. ระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอ 7. โรคหัวใจ 8. โกรธหงุดหงิดง่ายร้องไห้ง่าย 9. ไม่มีสมาธิ 10. รู้สึกซึมเศร้า และ 11. รู้สึกวิตกกังวล แล้วคุณควรปรึกษาแพทย์เมื่อไหร่ล่ะ หากคุณรู้สึกว่าคุณเครียดและวิตกกังวลเกินกว่าเหตุ ควบคุมความรู้สึกเหล่านี้ไม่ได้ หรือมีความเครียดต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานจนไม่มีความสุข และมีอาการที่มีผลกระทบด้านลบต่อการดำเนินชีวิตประจำวัน เช่น นอนไม่หลับอย่างต่อเนื่อง มีอาการทางกายต่างๆที่มาจากความเครียดครับ ซึ่งการวินิจฉัยและการรักษาความเครียดของแพทย์เนี่ย แพทย์จะวินิจฉัยด้วยการพูดคุย สอบถามอาการเพื่อให้เข้าใจถึงพฤติกรรม และสถานการณ์ที่เป็นสาเหตุของความเครียด และช่วยคุณผู้ฟังปรับความคิดและพฤติกรรม เพื่อให้คุณเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นครับ การป้องกันความเครียด มีวิธีการมากมายที่ช่วยลดความเครียด และจัดการกับความเครียดของเราได้ ตามนี้ครับ ข้อที่1ครับคือการออกกำลังกาย 2. นั่งสมาธิฝึกจิต ลดเครียด เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกเครียด จะเหมือนมีก้อนความคิดบางอย่างวิ่งอยู่ในหัวตลอดเวลา ซึ่งเมื่อมีความเครียดวิ่งวนอยู่ในหัวตลอดทำให้เราต้องคิดซ้ำไปซ้ำมาในเรื่องนั้นๆ การแก้ปัญหาง่ายๆ เมื่อรู้สึกวิตกกังวล คือลองหาเวลาทำสมาธิ ฝึกลมหายใจ ลองกำหนดลมหายใจเข้าออกแบบง่ายๆ หรือสวดมนต์ไหว้พระก็ได้ครับ ข้อที่ 3 จัดสรรชีวิตประจำวันใหม่ 4. ผ่อนคลายด้วยการดูหนังฟังเพลง 5. ปรับเปลี่ยนความคิด สมมุติเรามีโปรเจกต์ passion อยู่ แล้วมีคนมาบอกว่า เอ๊ะมันจะทำได้เหรอ เสียเวลาทำทำไม โอ้โห เซ็งสิครับ ได้ยินอย่างนี้ แต่แทนที่เราจะมองว่ามันเป็นคำพูดที่ทำให้เราเสียกำลังใจ เราต้องมองว่าคำพูดนั้นเป็นคำพูดที่ให้กำลังใจ แทนที่เราจะคิดว่า
ใจร้าย ใจดำ ไม่เคยให้กำลังใจเราเลย
เราต้องคิดว่า เฮ้ย ไอคนดีเขาดูถูกเราว่ะ ไม่รู้ซะแล้วว่าเราเตรียมการอะไรมาบ้าง ประมาณนั้นครับ คลิปนี้ก็แค่นี้แหละครับ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ ซับ และระฆังครับ ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
คิดตาม Podcast Think every way makes your day better.